สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย ฝันไปหาพระ รถชนกัน งวดนี้มาแน่นอน สำหรับความฝันนะครับ มื้อนี้กับบ่าวกบนะครับผม ฝันแล้วนะครับผม สำหรับรอบนี้นะครับ ฝันว่านะครับ ไปหาพระจังใดนะครับ รถมาชนกันนะครับผม เห็นทะเบียนนะครับ ทั้งรถใหญ่และกะทั้งรถคนที่มาชนนำนะครับผม สิเอามาฝากนะครับผมในวันนี้นะครับ หรือว่าในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ได้เข้าไปหานะครับบ่าวกบนะครับ บ่าวกบกะว่าฝันนะครับ ฝันแล้วนะครับ ฝันใหม่ๆหมาดๆนะครับเนาะ ฝันมื้อคืนนะครับผม ฝันมื้อคืนนะครับ ก็คือนะครับเนาะ กะนะครับ ไปถามมามื้อเช้านี้นะครับ เลยมาอัดลงฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เพราะว่าเพิ่นได้ทะเบียนรถนั่นนะครับผม สี่ตัวนะครับผม จำได้แม่นสี่ตัว หรือว่าสิมาฝั่งโขงมื้อนี้นำบ่นะครับ สำหรับบ่าวกบเพิ่นว่านะครับเนาะ สำหรับตัวเลขนะครับ ที่ว่ามื้อนี้ฝันนะครับผม ก็เลยคิดว่าเพิ่นฝันนั่น ทะเบียนรถนั่น เห็นนั่นสี่ตัว หรือว่าสิไปเที่ยวทางฝั่งโขงมื้อนี้สะก่อนบ่นะครับผม นี่เป็นคำเว้าของบ่าวกบนะครับผม ที่เพิ่นได้เว้าให้ฟังนะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับ หรือว่าเรื่องราวความฝันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ช่างนุก็จะมาสานต่อนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผม สำหรับนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับผม จะได้ไปสอบถามเรื่องราวความฝันแต่ละคนของแต่ละท่าน เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในทุกๆวันนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม บ่าวกบเพิ่นฝันว่านะครับ เพิ่นฝันนั่นว่าขับรถนะครับเนาะ ขับรถนะครับ ขับรถไปนะครับ เพิ่นว่าสิไปวัดนะครับ คือจั่งคล้ายๆว่าสิเอาของไปถวายพระนี่ล่ะนะครับ มีของอยู่ข้างหลังนะครับ มีของข้างหลังเป็นคล้ายๆกระสอบ เพิ่นว่าในความฝันนั่น แล้วก็ขี่รถไป เพิ่นว่าขี่รถไป แต่ปกติทางที่ไปนั่น มันแปลกนะครับ แปลกกว่าคุเทื่อที่ว่าเคยไป ปกตินั่น มันบ่แม่นทางนี้ แต่ทางที่ไปเพิ่นว่ามันมืด ไปนี่ก็ไปช่วงยามมื้อคืนนะครับ ช่วงยามมื้อคืน คือสิประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนี่ล่ะนะครับผม มันมืดแฮง แล้วก็รถนี่คือบ่มีเลยล่ะ รถนั่น บ่มีแล่นสวน บ่มีแล่นผ่านเลย แล้วก็ทางที่ไปนั่นมันแปลกก็คือว่ามันคล้ายๆว่าทางที่เขาเฮ็ดใหม่ ทางเขาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดแบบขุดสระขุดข้างทางข้างหยังนี่มาก่อเฮ็ดใหม่ มันเป็นคล้ายๆว่าพื้นนะครับ พื้นทราย พื้นขี้ดินเหนียวไปจั่งซี้ ขุดเฮ็ดใหม่ แล้วก็ทางบ่ใหญ่ ทางคือสิประมาณ 6-7 เมตรนี่ล่ะ ความกว้างนะ เพราะรถแล่นสวนกันได้ แต่ที่ว่ามื้อที่ว่าไปนั่น ในความฝันนั่น บ่มีรถสวนเลย หรือว่ามันเดิกก็บ่ฮู้ บาดนี้พอขี่ไปแล้ว บาดนี้ก็เลยไปพ้ออยู่บ้านหนึ่ง เพิ่นก็เลยจำได้ว่า โอ้ มาถืกทางอยู่ มาถืกทางอยู่ แสดงว่าเพิ่นก็เลยคิดในความรู้สึกนั้นว่า หรือว่ามันมืดบ่ ก็เลยแนมคิดว่าเป็นทางใหม่ ปรากฏว่าเขาจัดงานนะครับ เขาจัดงาน จัดงานมีหมอลำ เพิ่นว่ามีหมอลำ มีมหรสพว่าซั่น บาดนี้ก็ข้างทางน่ะก็เต็มไปด้วยสองฝั่งนั่นก็คือเขาขายของ ของอยากของกินนั่นเต็มเลย เพิ่นก็เลยขี่ขับผ่านไปนะครับ ขี่ผ่านไปเพื่อว่าสิไปวัด บาดพอไปฮอดวัดนะครับ บาดนี้ไปฮอดวัด หลวงพ่อเพิ่นก็อยู่ถ่าอยู่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นถ่าหลวงพ่อนั่นนะครับ ก็เลยพากันยกของอยู่หลังรถนี่ล่ะ ฮู้แต่ว่าเป็นกระสอบ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังที่ว่าเอาไปถวายนั่นนะครับผม ก็เลยนะครับ เอาไปให้ พอให้แล้วก็เลยลาเพิ่นกลับ ก็บอกเพิ่นว่า สิกลับ เพราะว่ามันเดิก มันมืดทางนะครับ มันมืดทาง ก็เลยลาเพิ่นกลับ พอลากลับแล้วนะครับ ก็เลยขึ้นรถไปสตาร์ทรถไว้ บาดนี้คนที่ไปนำ มีผู้หนึ่งไปนำ ไปนำกันนั่นสามคน ไปนำบ่าวกบ แล้วก็แฟนบ่าวกบ แล้วก็ญาติอีกผู้หนึ่ง ไปนำกันสามคนนะครับผม บาดนี้ก็สตาร์ทรถถ่าเนาะ แฟนเพิ่นก็นั่งอยู่ด้านข้าง ก็เลยว่าสิไปเอิ้นญาติที่ไปนำนั่นมาขึ้นรถกลับบ้านว่ามันเดิก เพิ่นไปนั่งคุยกันนำพระอยู่อีกตรงข้ามกันนั่นละนะครับ หลังจากลาพระที่ว่าไปหาแล้ว ก็เลยสิมาลานะครับ สิมาลา บาดนี้เพิ่นก็นั่งโดนนะครับ นั่งโดนก็เลยไปเอิ้น สตาร์ทรถแล้วก็เลยไปเอิ้น ปรากฏว่าพอไปเอิ้น ย่างไปเอิ้น ปรากฏว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดนี่ล่ะรถนะครับ รถมันมา มันละขี่มาตำรถด้านหน้าเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือ สุบเข้าไปหม่องบังโคลนรถเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์นั่นเข้าไปเคิ่งลำเลย ตำเข้าไปเคิ่งลำ ทางนี้ก็ตกใจ ก็เลยฟ้าวแล่นกลับมาเบิ่งนะครับ ฟ้าวแล่นกลับมาเบิ่งอยู่รถ ปรากฏว่ารถมันก็เสียบคาอยู่แล้ว รถมันเสียบคาอยู่ ก็เลยดึงออกนะครับ พอดึงออกแล้วนั่น ปรากฏว่านะครับ บังโคลนหน้านั่น รถทั้งมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ทั้งรถใหญ่นั่น มันหลุด มันตก เพราะมันเข้าไปเลิกเนาะ มันชนเข้าไปแล้ว มันละตกลงนะครับ ทะเบียนรถใหญ่ก็ตกลง บาดนี้พอยู้ไป ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็ตกลงคือกันว่าซั่น ก็เลยนะครับ บาดนี้เอา ทะเบียนรถ แล้วก็บังโคลนหน้ารถของรถใหญ่นั่น เก็บขึ้นนะครับ ไปไว้ท้ายรถ แต่ก่อนสิเก็บขึ้นนั่น ไปไว้ท้ายรถนั่น บ่าวกบว่าได้แนมเบิ่งคักๆ เห็นตัวเลขชัดแจ๋วเลยในความฝันนั่นนะครับ เพราะว่ารถที่ขี่ไปนั่นบ่แม่นรถเจ้าของนะครับ บ่แม่นรถตัวเองที่ว่าขี่ไป มันเป็นรถคล้ายๆ จักยี่ห้อหยังก็บ่ฮู้ เพราะว่ามันในความฝันนะครับ เพิ่นว่า ก็เลยเอาขึ้นไปไว้ในท้ายรถ บาดปรากฏว่าพอขึ้นแล้วก็เลยมาคุยกันนำเจ้าของรถมอไซค์ว่าสิเอาจั่งใด ค่าเสียหายหรือว่าจั่งใด คุยกัน ทั้งๆ เพิ่นขี่มาตามเด้ แต่ถ้าว่าทางนี้สิรับผิดชอบในความฝันนั่นนะครับ เพิ่นก็เลยว่าบ่เอาหยังหลายดอก เพิ่นว่าบ่เอาหยังดอก เพิ่นว่าเฮ็ดตั้งแต่ทะเบียนรถให้ใหม่ก็พอว่าซั่น ไปเข้ากรอบให้เพิ่นใหม่ก็พอ ทะเบียนรถที่มันตกนั่น เพิ่นเอาส่ำนี้ว่าซั่น แล้วเพิ่นก็เดทะเบียนรถมอไซค์เพิ่นให้นะครับ บ่าวกบก็เลยเบิ่งนะครับ ทะเบียนมอไซค์นั่นมันสามตัว แต่ทะเบียนรถใหญ่ที่ว่าเอาขึ้นไปไว้นั่น มันสี่ตัว เจ้าของก็เลยคิดในความฝันนี่ ห้วย บ่แม่นรถสิมาทะเบียนรถซั่นบ่ เพิ่นคิดนะในความฝัน เพราะว่าเพิ่นเดทะเบียนให้แล้ว เพิ่นเลยว่า ห้วย บ่แม่นมันสิถืกเลขนำทะเบียนรถบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วเพิ่นก็เลยเอาไปไว้ในรถ ถิ่มไว้ท้ายรถ ก็เลยฮู้เมือขึ้นนะครับ พอฮู้เมือขึ้นเพิ่นก็เลยมาเว้านะครับ ผมก็เลยเข้าไปหานั่นแหละมื้อเช้านี้นะครับ เพิ่นก็เลยว่า ห้วย เพราะว่าทะเบียนรถนั่น รถใหญ่เจ้าของขี่ไปนั่นมันสี่ตัวพุ้นเด้ เพิ่นว่า หรือว่ามันสิมาฝั่งโขงซะบ่ก่อนมื้อนี้ว่าซั่น เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็หัวบ่าวกบ สำหรับทะเบียนรถนะครับผม ทะเบียนรถนะครับ ที่ว่ารถยนต์นะครับ ของบ่าวกบที่ว่าขี่ไปในความฝันนั่นก็คือ 8278 นะครับผม 8278 นะครับผม แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับ จะตัดเลน บ่ว่าสิเป็นสองตัวนะครับผม สองตัวหรือว่าสามตัวนะครับผม ก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันได้นะครับผม แล้วก็สำหรับเลขรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ก็คือ 912 นะครับผม 912 นี่เป็นทะเบียนรถนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ในความฝันที่ว่าเพิ่นบอกว่าสิให้ซ่อมตั้งแต่ทะเบียนรถนี่ก็พอนะครับผม นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันนะครับของบ่าวกบนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับบ่าวกบก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับเนาะ ที่ว่าเพิ่นฝันแม่นนะครับผม เข้าต่อเนื่องกันหลายงวดนะครับเนาะ ก็มีเข้าแน่ มีหลุดแน่ ก็เป็นธรรมดานะครับผม กับเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับผม สิให้ผู้ใดเข้าทุกงวด มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับผม แล้วก็มันก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ แต่เข้าต่อเนื่องกันที่สามงวดสี่งวด ก็จะหลุดรอบหนึ่งนะครับ งวดหนึ่ง แล้วก็มาอีกนะครับผม สำหรับรอบนี้บ่าวกบว่าได้ฝันเห็นฮอดพระ ว่าเอาของไปถวายพระ แล้วก็รถนะครับ เกิดชนกันนะครับผม ได้ทั้งทะเบียนรถนะครับ ทั้งรถใหญ่ ได้ทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ ผู้ที่ว่ามาชน สำหรับวันนี้นะครับ ก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันวันหน้า สวัสดีครับ